ไอ้สัส
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยหิว
คือเมื่อกี้กูกำลังจะเข้าไลฟ์แล้วแบบ
ผมตอนนี้ผมแบบกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนึ่งนะครับคือ ก็คือแบบกำลังจะไปหาร้านอาหารกินกันนะครับแต่ว่าพวกผมเพิ่งเคยมานะครับก็ไม่รู้ว่าอาหารร้านอาหารอะไรเงี้ยมันก็ต้องจองอะไรเงี้ย
เล่าไปเล่า
แล้วก็คือ ไปถึงร้านไหนก็คือแม่งเต็มทุกร้านเลยแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีคือไม่ได้กินเลยสักร้านนะครับแบบร้านอาหารเหนืออะไรเงี้ยครับเราก็ไปแล้วก็ไม่ได้กินสักร้านเลยนะครับเพราะมันเต็มอยู่ โคตรปั่นตอนนี้อยู่กับพี่เนม เอ็ม ที ครับผม เนมพี่เนมนั่งเศร้าอยู่นะพี่เนมนั่งเศร้า
โอ้พี่เนมเป็นอะไรเศร้าเหรอ เศร้าเศร้าหรือว่าหลายไม่เศร้าเพราะว่าผ่านมาหลายร้านละ
เนมเศร้าอยู่ บอกว่า บอกว่าไม่ไม่ได้กินข้าวสักทีเศร้า ปั่นมากินแถวแม่โจ้ค่ะไกลไปครับผม ไกลไป เอาแถวบ้านให้รอดก่อนครับตอนนี้ คือแบบ มีมอไซค์อยู่สองคันนะแต่มีคนในบ้านแปดคนอ่ะ ไม่รู้จะกินข้าวกันยังไงนะครับผมตอนนี้ อยู่เชียงใหม่อยู่ไหมคะอยู่ครับผมตอนนี้หาข้าวกินกันนะครับผมหิวมาก ที่เหลือนี่นี่ครับก็มี เอ็ม นะครับแล้วมีหนึ่งครับมีคีอยู่ตรงนี้ อยู่กันห้าคนนะครับ กำลังนั่งรออาหารที่เราตั้งใจรอ
อืม
อย่างเต็มที่ ชัยโยนั่งดูไลฟ์เราอ่ะ
กินข้าวอร่อยไหมถามกินอร่อยกินข้าวอร่อยไหม
ชัยโย ชัยโยนี่แอบแอบแอบแซบ แอบไปซื้อ
เอ้ยแอบแซ่บจริง
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเฮียโคตรปั่น โคตรได้ ข้าวเซเว่นเลยพี่โหแบบเนี่ยแบบมาทั้งทีอยากกินข้าวดีๆบ้างครับผม
อันแน่
แม่ง แต่ไม่ทันนะครับผมช้าไป
บ้าน
สั่งอะไรไปบ้างคะ
บ้าน
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมสั่ง
เป็นบ้านที่แบบโคตร modern
พวก
บ้าน modern แม่งแบบ
ปลาทูไปนะครับผม
แต่งหน้าต่างให้แบบว่าสว่างมาก
สั่งอะไรไปบ้างไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมารอดูกัน
โมเดิร์นมาทำให้แบบกลางคืนสว่างเลย ก็ แม่งความสว่างแบบสว่างทั้งบ้านแบบกลางคืนเลย ไม่มี เรื่องแบบ
ไม่ได้
คือของพวกนี้
ไม่ไปที่ไหนก็ได้ที่มีทาง
อันนี้คือ อันนี้คือนี่นี่พี่โต๊ะนั้นเขาเพิ่งได้อาหารโต๊ะนั้นรอรับอาหารต่อนะโต๊ะเราก็เป็น
ไม่ต่างกับที่ออกไปเลย
พี่เนมพี่เนมคิดว่าไงพี่
กูเล่นเกมรอดีกว่า
โคตรหิวอ่ะแบบคือรออีกประมาณสองโต๊ะนะครับเราถึงจะได้ข้าวกินนะครับในตอนนี้
แอบแซ่บแอบแซ่บ
ไม่ไหว กินข้าว สั่งเยอะจัดนะ ไม่เยอะมากครับ สั่งไปประมาณสี่ห้าอย่างครับ เป็นแกงเขียวหวานไก่ แล้วก็อะไรนะ ปลาช่อนผัด คืนชาย วันนี้ผมไม่น่าจะได้ ผมเห็นวันนี้ผมเห็นพี่เจ้าแกมาบอกนะครับ ว่าแกจะไปเล่นที่ฮอมบาร์นะครับผม ผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะคนคนที่บ้านผมเยอะเกินนะครับ น่าจะไปร้านอื่น เพราะว่าจองโต๊ะร้านอื่นไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ผมกับเย็นเต้นนี่มีทักทายกันแน่นะครับผมในวันนี้ มีป้าส่งคำขอ ป้าเช็คครับ เช็ค map พี่เนมป้าพี่ ป้าป้าส่งคำขอมารอแป๊บนึง feat ป้า featuring ไปไหนครับป้า
อุ้ยมืดอ่ะ
อีกตัวแล้ว
อยู่ม่อนเหนือ มืดมากเลยอ่ะ
มันแจ่ม
เชียงรายเหรอป้า
อยู่ม่อน อยู่เชียงใหม่
ยาอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่อยู่
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เชียงใหม่
เอาเปิดไฟพวกเราครับลูก
ทุกคนชูแฟนทุกคนอ่ะ
รอพี่เนม
ทะเลดาว ทะเลดาวอีกแล้วอ่ะ
นี่ชูแฟนของทุกคนขึ้นมา นี่หมูกระทะ
เห็นไหม
อุ้ยเอ็ม
โอ้ เฮ้ยเขาอยู่เชียงใหม่เขากินหมูกระทะกันอยู่
เอ็มที่
โอ้โหจบเลย
อ่าฮะ
จบเลยจบเลยเขากินหมูกระทะกันอยู่พี่เนม
อุ้ยค้างว่ะ ค้างอ่ะ ไปแล้วไป
โอ้ม่อนเหนือ
ไปแล้ว
เต็มที่ครับป้า
เต็มที่กับปอ
นี่ครับเราเดินไปแถว
เจอกันเชียงราย
นะครับ
เจอกันเชียงราย
เจอกันครับผม เจอกันเชียงรายครับป้า
เจอเจอพลังหมูกระทะเข้าไป กระตุกเลย
นี้ดีกว่า เป็นไงดีอะ เสียงหลังเหรอ
รีวิวทางไปงานหน่อยค่ะเมื่อวานนี้นะผมจะเล่าให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือผมอะออกจากงานประมาณเขาให้ถึงงานประมาณสี่โมงใช่ไหมผมออกบ่ายสามบ่ายสามกว่าบ่ายสามสี่สิบ